สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับช่อง The Kom นะครับ ออกกำลังกายได้ทุกที่นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามนะครับ หรือว่าลู่วิ่งตรง ลู่จักรยานนะครับ ตรง สวนหลวงรเก้าก็คือในสวนหลวงรเก้านะครับ จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่สวนหลวง นะครับรเก้าอนุญาตให้ พี่ๆเพื่อนๆนักปั่นมาออกกำลังกายกันที่นี่นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ร่มรื่นดีครับ มีแสงมีพระอาทิตย์ออกมานิดนึงก็ถือว่า เหมาะกับการออกกำลังกายเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจการออกกำลังกายแบบปั่นจักรยานนะครับ ก็สามารถ นะครับเข้ามาที่สวนหลวงรเก้านะครับ แล้วก็นำจักรยานคู่ใจเรามาปั่น ตรงนี้ได้เลยนะครับ ปลอดภัยครับเป็นสนามแบบ นะครับทำเป็นลู่นะครับ เป็นเลนดีกว่า เป็นเลนจักรยานให้ นะครับ ก็แยกโซนมาแล้วถือว่ามีความปลอดภัยนะครับ จักรยานเวลาเรามาปั่นจักรยานนะครับ ก็อุปกรณ์ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็มีแค่อย่าลืมว่ามีต้องมีหมวก safety ตัวเอง แล้วก็ในเรื่องของจักรยานต้องเช็คสภาพลมยาง เช็คระบบเบรกต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ ก็มี ถุงมือนะครับ หรือไม่ก็เป็นไฟสะท้อนแสงหรือไฟที่เราต้อง เปิดเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นนะครับ เพื่อ ความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปลอง ปั่นกับพี่ๆเขานะครับ สักหนึ่งชั่วโมงดูนะครับว่า เราจะ เหงื่อออกเราจะได้แคลอรี่ที่เราเผาผลาญไปเท่าไหร่นะครับ มาแล้วครับกลุ่มนี้ครับที่กำลังมายังไงเดี๋ยวผม ตามพวกพี่ๆเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปปั่นจักรยานกับผมเลยนะครับ ตามมาครับ ช่วงแรกๆก็ไม่ต้องไปเร่ง speed มากนะครับ เป็นการ warm นะครับ หลังจากเรา warm มาแล้วก็ ทำความคุ้นเคยกับลู่ลูกเลนก่อนนะครับ ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับชมบรรยากาศไปนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ บรรยากาศรอบๆนะครับ โซนด้านโน้นนะที่เพื่อนเห็นขวามือนะครับ จะเป็น ศูนย์กีฬาอีกนะครับ ที่ผมเห็นก็มีสนามเทนนิส มีสระว่ายน้ำ มีสนามเปตอง สนามเซปักตะกร้อ นะครับ โซนด้านโน้นนะครับ โอเคครับ ยังไงผม ขอไปปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ออกกำลังกายได้ทุกที่นะครับ กีฬาทุกอย่างนะครับ ออกกำลังกายของเราขอแค่ ให้เหงื่อออกนะครับ ห้านาที สิบนาที สามสิบนาที ขึ้นไปครับ ให้สุขภาพเราแข็งแรง กล้ามเนื้อหัวใจเราแข็งแรงนะครับ ลดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดติดตามช่อง The Kom นะครับ เราจะสุขภาพดีไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมไปขออนุญาตไป ลุยต่อกับจักรยานของผมสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ